วันนี้พวกเราแบกเพื่อนเที่ยวจะพาทุกคนไปท่องเที่ยวสบายๆผ่อนคลายความตึงเครียดที่นครพนม จังหวัดเล็กๆทางภาคอีสานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความงามทางวัฒนธรรมที่มีมาอย่างยาวนาน
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
วัดพระธาตุพนมอยู่นครพนมครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะคะ ดูเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ
ฝนตกอีกแล้ว
ไม่ใช่ ฝนตกค่ะ บรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าทุกคนก็ต่างพากันหลั่งไหลเข้ามาเข้าวัดทำบุญนะคะ แล้วเราก็กำลังจะเดินเข้าประตูวัด
ตรงนี้นะ มันคืออะไรคะพี่ชา
องค์พญานาคราชแต่ว่ามันจะมีอีกที่หนึ่งที่แบบว่ามันอยู่ในเมืองไหมถ้าจำไม่ผิดที่มันติดแม่น้ำโขงอ่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวคืนนี้เราจะพาไปนะคะ มันคือแบบ original เป็นแบบแบบจำลองที่เอามาตั้งไว้ที่นี่นะคะ ตอนนี้น่าจะเป็นเอ่อภายใน
องค์พระธาตุ
องค์พระธาตุนะคะ
เหมือนจะมีแบบว่าแต่ละปีหรือแต่ละไม่รู้ว่านับเป็นปีกี่ปีจะถึงจะมีพิธีให้เข้าไปดูข้างในเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดเขาแค่ให้เดินอ้อมแบบว่าบูชาแค่ด้านนอกอะไรเงี้ย
อืม
เป็นวันเข้าพรรษาแต่คนเยอะมากเขาน่าจะมีการไม่น่าจะเปิดหรอกเพราะว่าเขาจะเปิดแค่เหมือนครบรอบปีครบรอบอะไรของพระธาตุไม่รู้ถ้าจำไม่ผิด
อุ๊ย อาจจะเปิดปะ อืม อันนี้เพิ่งรู้นะ
คือเขา
แบบ
เปิดให้แค่เดินข้างนอกอะเขาไม่ได้เปิดให้เข้าไปดู
Oh my god แต่ตอนนี้เราจะไปที่พระธาตุพนมนะคะ ไปหาเพื่อนเรากัน
หลังจากที่พวกเราเข้ามาในวัดแล้วนะคะ การไหว้พระของที่นี่เราต้องซื้อดอกไม้ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราต้องไปเดินรอบพระธาตุสามรอบ โดยระหว่างที่เดินสามารถสวดมนต์หรือทำจิตใจให้สงบ และเมื่อเดินครบสามรอบเราสามารถเข้าสู่บริเวณพระธาตุเพื่อกราบไหว้ได้ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จวนผู้ว่านะคะ แต่ว่าวันนี้มันเป็นวันหยุดนะคะตะเลิศแบบว่าเวลาปิดเปิดมันอาจจะไม่ตรง ก็เลยทำให้เราไม่ได้เข้าไปพิพิธภัณฑ์นะคะ
ใช่ เราวางแผนมาแล้วว่าเราจะมากันช่วงนี้วันนี้เราเราดูจาก
แล้ว
Google Map แล้วก็โทรมาสอบถามแล้วแต่เหมือนแบบว่า เออเรามาไม่ทันด้วยอะไรด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าเราได้เห็นวิวสวยๆจากทางฝั่งเพื่อนบ้านเราค่ะ
ค่ะ นั่นก็จะตรงข้ามลาว
สวยมาก
นี่ก็จะเป็นแม่น้ำโขง แต่ว่าเราก็ไม่ได้จะถ่ายแค่ตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวเราจะไป
จะพา ดูองค์พญานาคราชที่เป็น signature ของนครพนมที่ทุกคนต้องไปไหว้คือ
ค่ะ แล้วเราก็จะไปถ่ายรูปกัน
ใช่ ถ้าใครไม่มาก็คือมาไม่ถึงนครพนมครับ
เป็นที่ระลึก ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยค่ะ ไปกัน
ตำนานพญาศรีสัตนคราช พญานาคเจ็ดเศียร เชื่อว่าเป็นกษัตริย์พญานาคฝั่งแม่น้ำโขงของประเทศลาว โดยมีความใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนา และอาจเป็นต้นตระกูลพญานาคทั้งมวล ตำนานยังเล่าว่าท่านเป็นสหายของพญาศรีสุทโธ กษัตริย์พญานาคฝั่งไทย และมักมาที่วัดพระธาตุพนมประจำ เชื่อว่าการบนบานพญาศรีสัตนคราชจะสัมฤทธิ์ผล เนื่องจากท่านมีความศักดิ์สิทธิ์และคอยปกปักรักษาผู้คนลุ่มน้ำโขง
ตอนนี้เราก็ถึงตรงที่ไหว้พญานาคราช
ดู แล้วก็
มีงานด้วย
อะไรนะ
มีงานอะไร
มีงานบวงสรวงค่ะ พญานาคราชนะคะ เราก็จะอยู่ดูกัน
ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงกี่โมง อันนี้
ถึงถึงจะผิดหวังกับจวนผู้ว่า เราก็มาตรงนี้ได้ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะพากันเดินไปที่งานแล้ว เพราะว่ามันเริ่มใกล้เวลาแล้ว
มันเริ่มจะถึงเวลาแล้ว และอีกไม่นานกลัวฝนจะตกมากเลย บรรยากาศมันก็เริ่มครึ้มๆเหมือนฝนจะรินแล้วด้วย
บรรยากาศ ที่นครพนมวันนี้คือฝนตกเกือบทั้งวันถึงมันจะหยุดตกแล้วแต่ว่าท้องฟ้าหรือแสงมันหน้าเมนนะคะ
บรรยากาศภายในงานจะเต็มไปด้วยกิจกรรมที่น่าสนใจ แล้วภายในงานนะคะก็มีกิจกรรมมากมายนะคะ ทั้งขบวนแห่สักการะบวงสรวงองค์พญา และยังมีขบวนนางรำกว่า สองพัน คน
ตอนนี้อยู่หน้ารูปพญาศรีสัตนคราช คือคนเยอะมาก สู้ชีวิตอยู่
ดิฉันปัชดาตั้งอุประประธานหอการค้าจังหวัดนครพนม ขอ
โดยการนำของท่านราชวัฒน์เพชรไพฑูรย์ในอำเภอบ้านแพง
สวัสดีอีกครั้งหลังจากที่เราหายไปดูงานนะคะ คนเยอะมากทุกคนเหนื่อย แล้วก็ฝนเพิ่งหยุดตกไปค่ะ เจอกับ
หาของกิน
เออใช่
ไปหาของกิน
หาของกินแล้วก็
มันจะ
ไปหาเพื่อนด้วย
เพราะตอนนี้เราแยกกันไปคนละมุมตอนนี้คนเยอะมากก็เลยทำให้ดิฉันร้อนมากตอนนี้ ฉันก็เลยต้องใส่เสื้อแบบนี้
ใช่ เพราะว่าฝนตกแล้วมันอับ
ร้อนไหมไม่รู้ไปเราจะพาไปหาของกิน
ร้อนอบอ้าว
อันนี้ไม่ใช่ของกินแต่อย่างใด
ฟ้าเลือก
ตัวนี้ก็สวยนะ ทุกคน
ที่มีเงินสดไหม มีมีมีเขายืมเองหน่อยร้อยหนึ่ง ได้ จะซื้ออะไรปัง ซื้อกันได้ ไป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 
วันนี้พวกเราแบกเพื่อนเที่ยวได้ประสบการณ์ท่องเที่ยวที่สัมผัสได้ด้วยตัวเอง นับเป็นอีกหนึ่งในช่วงเวลาที่สำคัญที่ไม่ควรพลาด ในช่วงเวลาพิเศษของงานประเพณี ในดินแดนเมืองสุขที่สุดริมโขงนครพนม วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวีดัสสวัสดีค่ะ